ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ประตูทางออกที่เปิดรอเจดอนซานโช ขอขอบคุณบทความจากคอลัมน์ #Believe โดยสารผี ทางออกของเจดอนซานโชใกล้เข้ามาเรื่อยๆในยามที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังเดินหน้าเพื่อสร้างทีม และมีสิ่งอื่นๆสำคัญกว่าที่ยังต้องทำอยู่ สถานะของซานโชจะอยู่ตรงไหนในอนาคตของสโมสร และถ้าไม่ได้อยู่ที่นี่มันจะเป็นยังไงต่อไป นี่อาจจะเป็นคำตอบในเบื้องต้นของเรื่องนี้ อย่างที่แฟนผีเรารู้กันอยู่แล้วว่าเรื่องของเจดอนซานโชกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะจบแล้วสำหรับอนาคตของเขากับที่นี่ จากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในกรณีโพสต์ตอบโต้ผู้จัดการทีม หลังจากที่ซานโชหลุดออกจากทีม ในเกมที่แมนเต็ดบุกมาแพ้อาร์เซนอล 3-1 เมื่อต้นซีซั่นและเขาหายไปไม่มีชื่อในนัดนั้น หลังจบเกมเอริกเทนฮากถูกสัมภาษณ์ในเรื่องนี้ จึงอธิบายว่าสาเหตุมาจากเรื่องผลงานของเขาในการฝึกซ้อม กับยูไนเต็ดจะต้องมีพัฒนาการทุกวัน ดังนั้นเขาจึงไม่ถูกเลือก ซึ่งเจ้าตัวก็ออกมาโต้แย้งทันควันว่า เขาคิดว่าตนเองซ้อมได้ดีแล้ว และเชื่อว่ามีเหตุผลอื่นที่เขาหลุดจากทีม และตัวเองเป็นแพะรับบาปมานาน จากตรงนั้นก็ยาวมาถึงวันนี้ สุดท้ายจนถึงบัดนี้แม้จะมีการลบโพสต์ไปแล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังไม่มาขอโทษกับเอริกเทนฮากจึงถูกตัดออกจากทีม ไม่อนุญาตให้ได้ใช้สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ออกจากกลุ่ม WhatsApp และหายไปจากสารบบเลยอย่างที่เห็น จากการรายงานข่าวล่าสุดของคริสวิลเลอร์และซามี่ม็อกเบลอัปเดตเรื่องซานโชเอาไว้ว่า เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีตัวแทนจากสโมสรยูเวนตุสเดินทางมาที่สหราชอาณาจักร และเข้าใจว่ามาติดต่อกับแมนยูไนเต็ดเพื่อสำรวจความเป็นไปได้ ในการยืมตัวซานโชไปใช้งานเดือนมกราคมนี้ บางแหล่งข่าวบอกว่ายูเว่ต้องการจะช่วยจ่ายค่าเหนื่อย 70% ในดีลยืมตัวครั้งนี้ ส่วนเรื่องที่จะเป็น swap deal กับเฟเดริโกเคียซ่าคงเป็นไปได้ยากมากๆ นอกจากยูเวนตุสแล้วสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ดูเหมือนว่าพิจารณาจะมายืมตัวซานโชกลับไปใช้งานเช่นเดียวกัน รวมถึงสโมสรอื่นๆก็ยังมีโอกาสขึ้นอยู่กับว่าแมนยูไนเต็ดต้องการเคลียร์เขาออกไปจากบัญชีรายจ่ายของสโมสรมากน้อยแค่ไหน หนึ่งในความเป็นไปได้ที่คาดเดากันก็คือการย้ายไปอยู่กับสโมสรในซาอุดิอาระเบียที่กำลังมาแรงในขณะนี้ แม้เจ้าตัวน่าจะยังอยากค้าแข้งในสโมสรระดับทวีปยุโรปมากกว่าก็ตาม หากเป็นไปได้ คำถามคืออนาคตหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไป จะมีพลิกโผหรือไม่ ผู้จัดการทีมจะไปก่อนหรือเปล่า ควรเก็บซานโชเอาไว้ก่อนดีไหม เพื่อ ETH โดนไล่ออก แน่นอนว่าเทนฮากไม่มีทางไปก่อนเจดอนซานโชแน่ๆ ทีมต้องมีผู้ดูแลแผนงานพัฒนาในระยะยาวที่ต้องอาศัยเวลาในการปรับปรุงทีมขึ้นมาให้ดีขึ้น การจะปลดเขาในระยะเวลาที่ได้คุมทีมมาแค่1 ปีครึ่งเป็นอะไรที่โคตรไม่ make sense อยู่แล้วสำหรับแผนการสร้างทีมดังกล่าว ใครในสโมสรที่จะตัดสินใจทำแบบนั้นคือโคตรสิ้นคิดจริงๆ เพราะงั้นนักเตะที่แข่งข้อกับหัวเรือที่เป็นคนนำพาสโมสรอยู่ ก็คงจะต้องระเห็จออกไปเท่านั้น ในเมื่อนักเตะคนดังกล่าวไม่สามารถเดินหน้าไปกับแผนการ กับวิธีการและภาคการดำเนินงานของสโมสรแล้ว ก็มีแต่จะต้องไป ผู้จัดการทีมคือบุคคลที่มีอำนาจในการบริหารจัดการทีม และชุดนักเตะ จึงมีความชอบธรรมที่จะเป็นคนจัดการผู้ใต้บังคับบัญชาในกรณีนี้ที่เป็นนักเตะในทีมนั่นเอง โดยตำแหน่งและหลักการแล้ว ยังไงผู้จัดการทีมจะมาก่อนนักเตะในทีมเสมอ เพราะคน control ภาพรวมคือผู้จัดการ นักเตะจะอยู่ภายใต้การดูแลและควบคุมทิศทาง โดยผู้จัดการทีมเท่านั้น น้อยครั้งมากที่นักฟุตบอลจะมีอิทธิพลมากกว่าผู้จัดการทีมจริงๆ ก็คงต้องระดับ big name แบบ untouchable อย่างเมสซี่กับโรนัลโด หรือใกล้เคียงนี้เท่านั้นถึงจะมี power ที่สโมสรต้องง้อจริงๆ ถ้าคุณยังไม่ได้ใหญ่ระดับโดและเมส จะมาทำอะไรแบบนี้มันไม่มีทางสำเร็จหรอก น่าเสียดายฝีเท้าและพรสวรรค์ที่อยู่ในระดับที่สูงมาก แต่ดึงออกมาใช้งานไม่ได้ เนื่องจากอุปสรรคทางด้านสภาวะจิตใจ ในความเป็นนักฟุตบอลอาชีพ มีไม่เพียงพอต่อการก้าวหน้าไปมากกว่านี้ รวมถึงการที่โด่งดังตั้งแต่อายุน้อย แต่ถูกพัฒนาไปอย่างไม่ถูกทางมาตั้งแต่ต้น เมื่อมาเจอกับการบริหารจัดการที่เข้มงวด ภายใต้สภาวะกดดัน ที่ไม่มีใครมารับประกันตำแหน่งตัวจริง สุดท้ายก็เดินหน้าไปต่อไม่ไหว จนกลายเป็นต้องดิ้นรนหนีออกจากตรงนี้ บางทีการหนีก็เป็นทางออกอีกอย่างหนึ่งเช่นกัน เป็นทางออกประเภทที่ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่ณเวลานี้เจดอนซานโชคงอยากจะหนีออกจากที่นี่เต็มแก่แล้วเหมือนกัน เพื่อจบเรื่องนี้แล้วได้ไปค้าแข้งในที่ที่เขาสบายใจ และสามารถจะเล่นฟุตบอลที่ต้องการได้ สมมติว่ามีการย้ายทีมเกิดขึ้นในมกราคมนี้จริงๆ และซานโชออกไปเล่นแล้วได้ดีกับสโมสรอื่น ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีของเจ้าตัว แต่สำหรับแฟนผีหากเกิดในกรณีนี้คงไม่ต้องสนใจอะไร เพราะไม่ได้สลักสำคัญอะไรอีกต่อไปแล้ว ทุกคนรู้ไหมว่าซานโชมีฝีเท้า ทุกคนรู้ดี และทุกคนรู้ไหมว่ามันมีอุปสรรคอื่นๆที่ขวางกั้นเขาไม่ให้สามารถโชว์ฟอร์มได้ ซึ่งไม่เกี่ยวกับเอริกเทนฮากก็มีเหมือนกัน ทั้งๆที่ตัวเอริกเองก็พยายามจะให้โอกาสเขาอย่างเต็มที่แล้ว งานวิธีใช้งานเขามา108อย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ไม่มีตำแหน่งก็ยังอุตส่าห์ให้ไปลองเล่นกองหน้า false nine ให้กับทีม ตอนมีปัญหาก็ดูแลอย่างดี จนนำกลับเข้ามาสู่ทีมได้อีกครั้ง ปัญหาของเจดอนซานโชจึงไม่ใช่เอริกเทนฮากแต่เป็นเรื่องของสภาพจิตใจของเขาเองล้วนๆ ดังนั้นเชื่อว่าแฟนผีคงจะไม่ได้เสียดายอะไรมากมายนัก ไม่ว่าใครจะมองว่าเก่งหรือไม่เก่งยังไงก็ตาม ไม่ใช่ประเด็นสำคัญ แต่จุดสำคัญคือเขาไม่สามารถวางตัวเป็นนักเตะที่ดี และต่อสู้กับการแย่งชิงตำแหน่งที่นี่ไหว เพียงแค่การโดน drop หรือถูกให้สัมภาษณ์ในสิ่งที่ตัวเองไม่พอใจ แล้วเลือกที่ตอบโต้และงัดข้อถึงขนาดนั้น มันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เขาไม่สามารถเดินทางไปต่อได้ในทีมของเอริกเทนฮากเช่นกัน มันเป็นสิ่งที่ซานโชทำให้เกิดขึ้นมาแล้ว ไม่มีใครสามารถช่วยได้นอกจากตัวเขาเอง และสุดท้ายเขาก็ยังเลือกแบบนี้ ทางออกก็ยิ่งชัดเจนว่าที่สุดแล้วเขาก็ต้องไปจากที่นี่เท่านั้นเอง เสียดายแทนเจ้าตัวที่น่าจะมีจิตใจที่เข้มแข็งเป็นมืออาชีพและอดทนมากกว่านี้อีกนิดเขายังมีหนทางที่จะเดินหน้าไปได้อีกไกลมากๆด้วยพรสวรรค์ที่มีอยู่ถ้ามีจิตใจที่กล้าแกร่งอยู่ด้วยเขาจะเป็นนักฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จแน่ๆ แต่ถามว่าเสียดายแทนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือไม่ตอบได้ตรงนี้เลยว่าไม่เสียดายถ้านักเตะไม่มีหัวใจของความเป็นนักสู้ก็ไม่สามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้เหมือนกัน แยกทางกันซะตรงนี้ก็เป็น win-win situation นักเตะก็ได้ไปเล่นในที่ที่สบายใจสโมสรก็ประหยัดค่าเหนื่อยไม่ต้องเสียเงินก้อนใหญ่ยังเปล่าประโยชน์เชื่อว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ก็ move on เรื่องซานโชกันไปนานแล้วไม่ได้มีใครสนใจหรือมองเป็นเรื่องใหญ่อีกต่อไป ยิ่งมีเคสของแฮร์รี่แม็กไกวร์มาเป็นตัวเปรียบเทียบความเป็นมืออาชีพและใจสู้แล้วยิ่งต่างกันลิบลับ ความเป็นไปได้ของเจดอนซานโชมีข่าวมาตลอดในการย้ายกลับดอร์ทมุนด์ขณะที่ข่าวกับยูเว่ก็ตีคู่มาเรื่อยๆเช่นกันและการย้ายไปสู่ลีกที่พร้อมเปย์เงินค่าแรงให้เขาอย่างลีกซาอุก็ยังเป็นไปได้ในกรณีนี้คิดว่าเรื่องเงินคือตัวแปรสำคัญจริงๆและเราคิดว่าดอร์ทมุนด์กับยูเว่อาจจะมีปัญหาพอควรและไม่สามารถจ่ายค่าเหนื่อยแทนทั้งหมดแน่ๆตามข่าวที่ว่ามาราวๆ 70% น้ำหนักตรงนี้เราจึงคิดว่าลีกซาอุดูจะมีภาษีมากๆในการชิงตัวซานโชไปยกระดับทีมโดยที่เรื่องของค่าเหนื่อยไม่เป็นปัญหาสำหรับพวกเขาเลยแมนยูไนเต็ดเองก็ได้แต่เคลียร์เงินตรงนี้ด้วยเพียงแต่ว่าอายุของนักเตะก็อาจจะยังไม่อยากไปตรงนั้นทำให้น้ำหนักของการย้ายทีมตอนนี้ทั้ง3ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นเสือเหลืองม้าลายหรือทีมจากซาอุก็เป็นไปได้ทั้งนั้น ยังไม่มีข่าวว่าจะเทไปทางไหนมากกว่าที่อื่นแต่ที่แน่ๆคือคงมีการผลักดันการย้ายออกจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชัวร์ๆไม่ว่าจะทางใดก็ตามดังนั้นต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเคสเจดอนซานโชเราก็แค่ตามข่าวอยู่ห่างๆแค่นั้นไม่ใช่ประเด็นอะไรสำคัญสำหรับเราแล้วตอนนี้สิ่งที่แฟนผีโฟกัสมากกว่าก็คือจะต้องเอาใจช่วยทีมในเกมสำคัญๆที่ยังเหลืออยู่ต่อจากนี้ประเด็นที่ใหญ่กว่าคือจะทำยังไงให้ทีมมีประสิทธิภาพในการเล่นให้มากกว่าที่เป็นอยู่และจะต้องแก้ไขจุดไหนบ้างแฟนบอลก็มีแค่นี้จริงๆคนที่หลุดจากการทำทีมไปแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งสำคัญอะไรที่แฟนบอลต้องใส่ใจในเมื่อเขาไม่ได้เป็นส่วนสำคัญอะไรอีกต่อไปเพราะงั้นก็แยกย้ายกันไปดีที่สุดไม่ต้องมาติดค้างกันอยู่คาราคาซังอยู่ตอนนี้ทุกอย่างจะได้เดินหน้าต่อไปได้ ประตูทางออกมันเปิดรออยู่แล้วเหลือแค่ว่าที่ไหนและเมื่อไหร่เท่านั้นเอง ไม่ลืมบุญคุณเมื่อแฟนบอลกาน่าลงทุนจัดพิธีศพให้เซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน แม้ว่าเกือบตลอดอาชีพการค้าแข้งของเขาเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันจะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่เขาก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟนบอลทีมอื่นรวมถึงของชาติอื่นๆนอกเหนือจากอังกฤษเหมือนกันเพราะนอกจากจะมีฝีเท้าดีแล้วนั้นเขายังมีนิสัยส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมพอตัวด้วยดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่เมื่อมีการเปิดเผยว่าชาลตันเสียชีวิตแล้วนั้นแฟนบอลหลายคนทั่วโลกจะรู้สึกเสียใจกับข่าวดังกล่าวจนมีการทำพิธีรำลึกถึงเขาขณะที่แมนยูไนเต็ดก็เพิ่งจัดพิธีรำลึกถึงเขาไปเมื่อวันจันทร์ที่ 13 พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยมีแฟนบอลมาร่วมไว้อาลัยหลายพันคนก่อนที่จะมีการฝังเขาอย่างเป็นทางการในเมืองแมนเชสเตอร์ อย่างไรก็ตามห่างออกไปเกิน 4,000 ไมล์มันก็มีการจัดพิธีรำลึกให้กับชาลตันในวันเดียวกัน โดยมันเกิดขึ้นที่ย่านเทซาโนในกรุงอักราประเทศกานา ซึ่งถ้าดูผิวเผินก็ต้องบอกว่ามันน่าเซอร์ไพรส์ที่มีการจัดพิธีให้ชาลตันที่นั่น แต่เมื่อเจาะลึกลงไปแล้วก็จะพบว่ามันไม่น่าแปลกใจเลย เกริ่นก่อนว่าหัวเรี่ยวหัวแรงจัดงานนี้ที่กานาได้แก่ สหภาพแฟนฟุตบอลในกานาที่มีอับราฮัมโบอาร์เย่เป็นประธาน โดยมีคนร่วมงานกันในระดับหนึ่ง พร้อมกับมีการร้องเพลงและกล่าวสุนทรพจน์ด้วย แถมยังมีถึงขั้นทำป้ายผ้ารูปชาลตันมาร่วมงานอีกต่างหาก สำหรับสาเหตุที่ทำให้โบอาร์เย่จัดงานนี้ให้ได้นั้น มันเป็นเพราะชาลตันคือคนที่มีความหมายกับเขามากๆ เพราะอดีตแข้งวัย 86 ปีถึงขั้นเคยพูดยกย่องเขา ในตอนที่โบอาร์เย่เคยเป็นชาวกาน่าแค่คนเดียว ที่เดินทางตามไปเชียร์บ้านเกิดในศึกฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปี ย้อนความหลังกันสักหน่อยว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดขึ้นในปี 1995 โดยทัวร์นาเมนต์มันเตะกันที่เอกวาดอร์ ซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปนั้นหากรู้ว่าตัวเองจะเป็นแค่คนเดียวที่ตามไปเชียร์ทีม ก็คงจะท้อจนล้มเลิกความคิดในการไปอยู่ที่ขอบสนามแล้ว แต่โบอาร์เย่แสดงให้เห็นความรักบ้านเกิด จนยังตามไปเชียร์ทีม ในตอนนั้นชาลตันรับหน้าที่บรรยายเกมการแข่งขันในรายการดังกล่าว และหลังเห็นโบอาร์เย่แล้วนั้นอดีตแชมป์ฟุตบอลโลก 1966 ก็พูดชมเขาทันทีว่านี่คือนักรบผู้โดดเดี่ยว ชายคนเดียวที่กำลังเชียร์ทั้งประเทศ ที่จริงแล้วโบอาร์เย่เชิญคนของสมาคมฟุตบอลกาน่ากับกระทรวงกีฬาของประเทศมาร่วมพิธีนี้เช่นกัน แต่ก็ไม่มีใครส่งตัวแทนมา ถึงกระนั้นเขาก็ยังพยายามจัดพิธีให้อย่างสมเกียรติ เพื่อแสดงว่าเขาเป็นหนี้บุญคุณของชาลตันในระดับหนึ่ง ซึ่งมันก็ทำให้แฟนบอลรู้สึกซาบซึ้งตามไปด้วย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ